สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด สบายใจยามเช้าครับ ก็นำพาทุกท่านมาท่องเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ที่นี่สมุทรสาคร ก็คือวัดเกตุมดีศรีวราราม
หน้าต่างประตูที่ปิดไว้ เปิดเองได้ไร้คนมาแต่ต้อง
ครับองค์นี้เพิ่งมาโหชื่นใจได้มากราบครับ พระพุทธเมตตานะครับ ประดิษฐานตรงนี้ถึงสี่พระองค์ โอ้ยสีทองงดงาม ชื่นใจมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีนี่ฮะองค์สีทองที่ท่านเห็นระยิบระยับยาวไปเยอะไปเยอะนะครับ พุทธบารมีเรืองฤทธิ์ก็คือพระพุทธสิหิงค์หน้าตักยี่สิบนิ้ว เหมาะสำหรับนี่ครับประดิษฐานตามวัดต่างๆนะครับ อันนี้ผมเข้าใจเองนะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดแห่งวัดเกตุมนะครับ ท่านก็คงจะทำบุญถวายไปทั่วแหละครับครับ ต้องบอกว่าพุทธบารมีเมตตาเป็นสิ่งมงคลมากๆ นั่งสมาธินะครับ คุณปริยาผมก็นั่งสมาธินั่งเก้าอี้นั่นแหละง่ายๆนะครับมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงครับ แล้วก็ภาวนานะครับ สัมมาอรหังครับ แล้วก็อรหังอรหังไปนะครับ ลูกก็เล่นไปนะครับ เมื่อเรามีศรัทธานะครับ มีปัจจัย มีกำลังปัจจัย และเราเข้าใจว่าเป็นบุญกุศลทั้งนั้นนะครับ เราจึงพากันมาที่นี่นะครับครับต้องช่วยกันทำบุญนะครับ ก็เป็นบุญของพวกเรานะครับ เรียกว่าเรามีทั้งน้ำทั้งบ่อนะครับ มีทั้งศรัทธา มีทั้งปัจจัย มีทั้งความรู้นะครับ ที่จะมาทำบุญในวันนี้นะครับ
คชา ชาติร้องโกนจนาดก้องดังสภาดุริยางค์ดังโดยมิได้บรรเลง อาภรณ์มนุษย์สุดโอภาสเกิดขึ้นมาเองและเล็งไปทิศไหนสว่างสวัยชัดชวานอากาละเมฆบันดลให้ฝนโปรยเย็นสายลมบอยโชยเฉยชิวปลิวผ่านท่อน้ำพุทะลุพุ่งมาจากบาดาลบุพานานาพันแย้มกลีบบานตระการตา กระแสน้ำหลากในนาทีก็หยุดไหล น้ำในมหาสมุทรสุดโอชา ดอกบัวใหญ่น้อยก็ห้อยย้อยทั่วนภาทันทะปทุมนานาก็แหวกศิลามาให้ยน รุกขชาติได้มีดอกผลก็เร่งผันบันดลให้ดอกผลสะพรั่งฝนดอกไม้ทิพย์ทั้งทิวทวัดมวลดุริยางสลางสลอนทั่วทีคำพรและพาสุธา วันที่พระมหาบุรุษประสูตินั้นเกิดอัศจรรย์ล้วนเกินจะพันรนา คราวจากสวรรค์สู่ขันพระมารดาก็มีมหาอัศจรรย์ลือลั่นไกล
นะครับ ผมก็มาอธิษฐานบุญบารมีนะครับ เกิดปาฏิหาริย์มากมายนะครับ ผมจึง พาครอบครัวมาบ่อยๆครับ จะไปเที่ยวไหนเริ่มต้นจากที่นี่ก่อน มากึ่งกลาง <laughs> มาสวรรค์ก่อนนะเกตุมดีมงคลมหาสถาน และจะไปไหนก็ไปได้ ครับ วันนี้ มีความสุขมากๆนะครับ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่านมาก บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หลายท่านมาทักมามา ทักผม คุณบิ๊กแอดใช่ไหมโอ้ดีใจครับดีใจหลายท่านทุกอาทิตย์แทบว่าได้นะครับ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับ ขอความโชคดี จงเกิดกับทุกท่านตลอดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ